อุ๊ย
อะไรอ่ะ
เธอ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 เสือเสือเสือข้างหน้าข้างหน้า
หืม เป็นไร เฮ้ย มันเห็นไหม
เห็นมันย่องมาแล้วน่ะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเลย
มันมันต้องจ้องหน้ามันต้องจ้องหน้า
ค่อยๆไหมค่อยๆถ่ายนะ ถ้าเกิดมีซี่อยู่ข้างหลังทำไงอ่ะ <laughs> แบบแบบว่า <laughs> แบบ หรือเอาไง โอ้เพิ่งปาออกไปใครคือปีบาร่าไปแล้วลืม <laughs> กินกล้วย <laughs> กินกล้วย อุ้ยไม่ไม่อยากจะพูดนะ <laughs> หัวจะสลบแล้ว เอือ ไม่อยากจะพูดแหละแต่แต่อัวตกมาแล้วอะ
อุ้ยอ้าวตายเลย ดอกเดียวตายเลย หากูปลา
คือกลัวกดไอ้เคอะ
มีเคด้วยเหรอ
ไม่ใช่หรอแต่แถวนี้มีเคเยอะนะตอนที่ เหมือนตอนเก่าแหละ
นี่นี่อยู่นี่ ตรงไปเรื่อยๆตรงนี้ถ้าจะไม่ผิด
นั่นไงหรือหรือนู่นไหนบ้างเห็นตรงที่กิ่งไม้ไหม
เออนกเหรอ
อืม ยิงสักตัวน่าจะได้นะ
อืมยิงโดนไปแล้ว โอ้โหเฮ้ย
โอ้ยลื้อลื้อลื้อโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมอืมทำไมกระเด้งกระเด้ง
เฮ้ยโอ้โหแต่กากมาก เคกากมากตาย
ใช่ตายตายแน่ใจเหรอตายแน่ใจเหรอ
ตาย โอ้ยนิ่งขนาดนี้
งับ
ตายจริงตายจริงตายจริง
อ๋ออ๋อตายจริงอ๋อตายจริง
เออ
นึกว่าแบบงับงับ โอ้ยอ้วนมากเลยอ่ะ
จู่ๆก็โผล่มา โอ้โห หนักเลย
นี่ไงเนี่ยอ้วนเลยนี่อ้วนของแท้เลย
โอ้โหน้ำหนักเพิ่มมาสิบโลอ่ะ เธอเอาไปแบกหน่อย
นะครับอ้วนโห
อ่ะ ต้องใช้อ๋อโอ้โหต้องใช้เป็นไม้สูงเลยเหรอ เฮ้ยเป็นไรเป็นไร หืม
เมื่อกี้
อะไรขึ้น
ตะขาบ
ตะขาบเหรอ มันกัดไหม
อืม ไม่รู้เลยอ่ะ
โอ้โห เอาซะน่าเอ็นดูเลยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
มันอยู่ในใบตองเหรอ
เป็น มันอยู่ในตอใช่ใช่
มันอยู่ในใบตอง ตกใจ ตกใจหมดเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม